สวัสดีครับวันนี้เรามาพบสาระดีๆเกี่ยวกับการทำความสะอาดพื้นผิวของเสื้อสูบกันนะครับเสื้อสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นสองจังหวะสี่จังหวะเราสามารถทำความสะอาดได้โดยเครื่อง Beacon ตัวนี้นะครับเครื่อง Beacon ตัวนี้เป็นตัวที่ท็อปที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับณเวลานี้นะครับเพราะว่าเขาใช้ระบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูการยิงทรายหรือทำความสะอาดผิวนะครับจาก ผิวที่เป็นลักษณะนี้นะครับให้ใสสวยเหมือนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสื้อสูบตัวนี้ฝาสูบตัวนี้เป็นของ Honda ที อาร์ เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะครับเป็นตัวสูตรนะครับเป็นรถแข่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสภาพเขาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนยิงกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ครับขั้นตอนการยิงทรายน้ำนะครับก็เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะยิงทรายน้ำแล้วนะครับเราก็ ทำการ จี้ตรงพื้นผิวนะครับที่สกปรกก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็ไล่เป็นหน้ากระดานมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยตามในวิดีโอนะครับเขาก็จะเริ่มเงาไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับถ้ายิ่งตรงไหนมีคราบฝังลึกแน่นๆนะครับเราก็จี้นานนิดนึงนะครับ ผิวเขาก็จะใสๆเป็นหน้ากระดานไปแบบนี้นะครับ
ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการยิงทรายน้ำนะครับ หรือการล้างผิวนะครับให้กลับมาเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผิวเขาจะสวยๆประมาณนี้นะครับ อ่ามาดู ตัวที่ยังไม่ได้ยิงกันนะครับดูความแตกต่างนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับก็จะบอกได้เลยว่ายิงทรายน้ำดีกว่ามากมายนะครับ ผิวเขาจะกลับมาเหมือนใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูฝากันนะครับเมื่อยิงฝาแล้วนะครับจาก สภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการยิงฝาสูบกันนะครับว่าฝาสูบที่สภาพแบบนี้นะครับ เวลายิงแล้วเขาจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเคมาดูกันครับ
ครับการยิงฝาสูบนะครับก็จะใช้เวลามากกว่าเสื้อสูบพอสมควรนะครับเนื่องจากฝาสูบมีความสกปรกฝังค่อนข้างนานมากนะครับแล้วก็เป็นกากด้วยนะครับกากเขาเรียกว่ากากสกปรกนะครับก็ฝาสูบนะครับก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ครับ ข้อดีของเครื่องยิงทรายน้ำตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือเขาจะไม่กินพื้นผิวนะครับ คุณจะยิงยังไงก็แล้วแต่เขาเป็นการทำความสะอาดพื้นผิวให้กลับมาเหมือนใหม่นะครับ คือ ชะล้างสิ่งสกปรกหรือคราบฝังแน่นต่างๆที่อยู่ตามเสื้อสูบหรือฝาสูบออกทั้งหมดนะครับ
ครับขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการยิงเงานะครับเมื่อเราเปิดผิวแล้วนะครับเราจะทำการยิงเงาโดยใช้ ตัวยิงทรายสองหัวนะครับในการยิงปัดเงานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับทำการเล็งนะครับทำการเล็งนะครับ ว่าเราจะเอาตำแหน่งตรงไหนนะครับที่ต้องการให้เงานะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะมีปืนอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อ่ามาแล้วนะครับปืนอีกตัวหนึ่ง อ่าประมาณนี้ ครับตอนนี้เราจะมีสองหัวเลยนะครับในการยิงปัดเงานะครับเขาเรียกว่ายิงเงานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเงาได้ขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับเมื่อนะครับเรานะครับ ทำการนะครับ ยิงเงานะครับตัวนี้เป็นการยิงเงานะฮะจะสังเกตได้นะครับว่าด้านบนเขาจะเริ่มเงาเงาแล้วนะครับถ้าเอาออกจากข้างเอาออกมาข้างนอกนะครับเขาก็จะเงาวิ่งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับนี่คือสีคร่าวๆนะครับอ่าในการยิงเงานะครับ ยิงเงาจะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเราเปิดผิวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการยิงเงานะครับสีจะออกเงาๆประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะล้างน้ำนะครับแล้วก็มาถ่ายข้างนอกนะครับว่าจะเงาขนาดไหนกันนะครับ ครับนี่เป็น ฝาสูบนะครับที่นะครับ ขัดเงาแล้วโดย ทรายน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเงาขนาดไหนกันนะครับเดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะครับ
ครับอันนี้นะครับเราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ใช้ลมเป่าให้เรียบร้อยนะครับให้ทรายออกจนหมดนะครับแล้วก็ล้างอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มาตากแดดนะครับพอตากแดดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ความเงาความวาวขนาดนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะยิงทรายน้ำนะครับเปิดผิวสวยๆให้ให้กับเครื่องยนต์ที่เราชอบเรารักนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห หกเก้าสี่ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ